อยากทำไลฟ์ TikTok บนเครื่อง Mac ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำไลฟ์ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการขออนุญาตขอสิทธิ์ในการไลฟ์ผ่าน OBS ก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ restream.io จากนั้นก็ให้ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย หรือเราจะล็อกอินด้วย Gmail ก็ได้ เมื่อได้แล้วให้ดูที่แถบทางด้านซ้าย ตรงเมนู Channel ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ทำการกดที่ Add Channel แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้บัญชี TikTok ของเรา เมื่อได้แล้วจะขึ้นข้อความแบบนี้ว่าเรายังไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้ ต้องทำการขอสิทธิ์ในการไลฟ์ก่อนนะครับ ให้กดไปที่ Apply ในหน้านี้ให้กดที่สมัคร ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกยืนยันจากโซเชียลอื่นๆของเรา เช่น ผมจะเอาบัญชีจากช่องบ้านแดงของผม เราก็ไปก๊อปลิงก์ที่หน้าช่องของเรามา แล้วก็เอามาวางที่ตรงนี้ จากนั้นให้ใส่ตัวเลขในช่องว่าคนดูประมาณเท่าไหร่เวลาเราไลฟ์ แล้วเราก็ไปแคปภาพหน้าช่องของเราเข้ามา และที่ผมทำอีกอย่างก็คือ ผมใช้วิธีการถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนจากช่องของผมอีกด้วย ให้ทำการแนบรูปทั้งสองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดไปที่ส่ง จากนั้นจะมีข้อความขึ้นมาว่าให้เรารอภายใน 1 วันทำการ ถ้าสิทธิ์ของเราอนุมัติก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปให้เพื่อนๆเปิด OBS ขึ้นมา แล้วก็ไปที่เมนูล่างขวาตรง Setting นะครับ แล้วก็เลือกที่ Stream ตรงเมนู Service นะครับ ให้เราเลือก restream.io แล้วเราก็ทำการล็อกอินบัญชีที่เราสมัครไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อเราเซตพวกกล้องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดไปที่ Start Streaming แล้วก็เปิด on ตรงนี้ที่หน้าช่องของเรา เพียงเท่านี้เราก็จะไลฟ์ได้แล้วครับ และนี่ก็คือวิธีการไลฟ์ TikTok บนเครื่อง Mac ของเรานะครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ